สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับช่อง Ghostface นะครับ วันนี้นะครับผมจะมาทำ EP 2 นะครับ EP ที่ 3 จะมาเมื่อไหร่ก็ไม่รู้นะครับทำ2 EP ก่อน เราจะไปฟาร์มที่โตเกียวนะครับ จำได้ไหมคลิปก่อนโดนมันฆ่า แล้วก็ยังไม่หวาดกลัวอะไร เพราะเขาอาจจะคิดว่าเรายังฟาร์มตัวนี้ไม่ได้ไง เอาตัวโหดๆมาแค้นแต่ว่าตอนนี้ ผมก็ยังสู้เขาไม่ได้อยู่ดี เขาคิดว่า เรากาก โหดมากเลยนะครับคิงเกียวล่าผมชอบ เอาฟาร์มไปนะครับ เดี๋ยว เราเนี่ยก็จะเก่งแล้ว นี่ผมเข้ามากับเราแล้วนะครับ เราจะให้เขาเนี่ย มาลอง ถ้าเขาจะฆ่าเราเราก็จะฆ่าเขา ที่จะถ้าเขาจะไม่ฆ่ามีประมาณ 10% นะครับ บางทีอาจจะไม่ฆ่าก็ได้นะ ผมยังไม่รู้นิสัยเลยแต่ผมต้องดูนะครับ ว่าเขาจะฆ่าหรือเปล่า ถ้าเขาเปิดเราเราก็เปิดเลย ถ้าพุ่งเข้ามาหาเราถ้าเขาสมมติเขาใช้สอบแบบสีแล้วพุ่งเข้ามาหาแล้วใช้แบบเข็นคีบหลังสีฟ้าแล้วมันไม่คำรามอ่ะ ผมจะยิงเขาก่อนนะครับผมว่า มันชาร์จไม่ค่อยนาน แต่ว่าตอนเนี้ย ผมเวล32แล้ว เราฟาร์มไปแล้วกัน ผมจะมาไล่ฆ่าคน ตอนเวล50แล้วกัน เพราะมันจะโหดไงตัวเนี้ยเวล50แล้วก็จะฟาร์ม50ให้เวล100นะครับ เฮ้ย เมื่อกี้เห็น อะไรแวบๆ ใช่เขาหรือเปล่า อันนี้ยังไม่รู้ ไม่ใช่หรอกมั้ง น่าจะเป็นตึกก็ต้องพังให้หมดให้มันเป็นสี ไอ้นี่ทั้งหมดนะ ไม่งั้นเราจะตกใจว่าเขาจะมาเรา จะได้นี่ ต้องทำให้ตึกเป็นสีแบบสี ส้มให้หมด เขามา นี่ เราก็พังหมดเลย ผมว่าเขาจะยังไม่มานะครับ เอาออกไปแล้วเหรอ อาจจะมีคนเข้ามาใหม่แล้วก็โชคละ อาจจะใจร้าย แต่พวกเนี้ย เดี๋ยวเขาก็เข้ามาเองแหละ เซิร์ฟมีคนน้อยอะไรแบบเนี้ยเขาก็ชอบเข้ากัน เหมาะสำหรับคนมาฟาร์มนะครับ อยากให้เซิร์ฟ VIP กลับมาได้ตังค์อะ อยากให้มันได้ G เซลต่อเซิร์ฟ VIP อะ จะได้ฟาร์มแบบไอ้นี่ ผมอยากให้ตัวคิงกีโดร่า remodel แต่ผมก็ไม่อยากให้ remodel อยากให้ปรับเอฟเฟกต์ไฟมันใหม่ ก็พอแล้ว โมเดลวันนี้มันก็สวยแล้วเนาะ น่าจะมีคนเข้าแล้วแหละ อ้าวยัง งั้นผมจะดูคนเข้าเรื่อยๆแล้วกัน ว่าใครจะเข้ามาแล้วจะมาดีหรือเปล่าเราจะได้รู้ มีคนเข้าแบบเยอะๆสนุก อยากให้เข้าเยอะๆกัน อยากให้แบบ ไอ้นี่ น่าจะมีคนเข้าในภายใน50 วิ หรือ10 วิแหละ ไม่ก็หนึ่งไม่ก็นาทีหนึ่ง ผมแนะนำนะครับ ถ้าสมมติตอนนี้คุณอยากมีทุกตัวแบบวันเดียวอะแนะนำให้ใช้2014หรือ Final War หรือ เฮเซหรือว่าใครที่เป็นสายเติมก็ซื้อเติมเทอร์โมหรือว่าเฮเซแบบเบิร์นนิ่งก็ได้ แต่ผม ไอ้นี่นะครับ แบบเดี๋ยวผมจะบอกแล้วกันว่าตัวไหนฟาร์มดีสำหรับผม ว่าเริ่มต้นมาให้เล่นตัวไหนนะครับ เริ่มเล่นมาแบบแล้วคุณก็เก็บซื้อตัวที่ผมแบบ ชอบเล่นอาจจะแบบแล้วก็ดูการฟาร์มด้วยนะ เดี๋ยวไม่รู้นะครับว่ามันเป็นยังไงการฟาร์ม คิงกอซิล่าก็ดีเหมือนกันนะคิงกอซิล่าไม่ได้กากนะ โหดมากเลยแหละแรงด้วยเคยไปเอาคิงเกลล่าไปสู้อยู่ ผมเคยช่วยคนหลายคนนะครับใครฆ่ากันนะ ถ้ามีใครฆ่ากันสองตัวโดยที่เขาไม่ฆ่าเราอะนั่นแหละเราจะไปฆ่าทั้งสองคนเลยเพื่อแบบลอยสองคนไง หรือไม่ถ้าเป็นตัวเล็กกับตัวใหญ่ผมก็จะเอาตัวใหญ่ให้ตายนะครับถ้าโดนตัวเล็กด้วยหรือว่าตัวเล็กไม่ตายเนี่ยเราเลือดน้อยอ่ะผมจะไม่ฆ่านะครับให้เขารีเลือด ยังไม่มีคนเข้ามา ตึกจะหมดแล้วเนี่ย ตึกจะล่อไปนี่แล้วเนี่ย เราจะไปฟาร์มฝั่งนู้น ด้วยกัน นะ ใครที่อยากเห็น skill คิงเกียวล่าไปดูคลิปนั้นได้เลยนะครับ คลิปเก่าอะ ถ้าทุกคนเจอช่องผมใช่ไหม ทุกคนก็กดไปที่ช่องแล้วก็กดที่รูปช่องแล้วเราก็ กดที่ กดอะไรวะ เราก็กดที่รูป ช่องผมแล้วเราก็ เลื่อนๆไปเรื่อยๆจนกว่าจะเจอคลิปที่มีคิงเกียวล่าทองทองสีเหลืองๆอะไรพวกเนี้ย ใคร เดี๋ยวใครวะ มีคนเข้ามาแล้วนะครับสนุกแล้วทีนี้ อยู่คนเดียวมัน เหงาแล้วมันตัวสั่นๆยังไงก็ไม่รู้อะ ตรงนี้เสร็จสมบูรณ์แล้วจะห้ามให้มันเสร็จสมบูรณ์ เขาฟาร์มอยู่ตรงไหนวะ หงายท้องอยู่ด้วย ใช้2 F4 มาฟาร์มเราต้องรีบรัดเขา อุ้ยต้องรีบแล้วแหละ โอ้เขามาแล้วนะ ตอนนี้ นู่น เมื่อกี้เห็นหงายท้องอยู่นู่นแล้วไปไหนแล้ววะ ลองบินสูงๆดิเขาอยู่ไหนอะอยากมีเพื่อนด้วย เห็นเสียงใกล้ๆเว้ย นู่นนะอยู่นั่นไง เออ นายใช้2,900ดีกว่านะถ้าจะมาบวกกับผม จะได้คุบ ฉากไง แบบ มี skill ฟาดหางด้วย มันแบบ โหดมากเลยนะ เดี๋ยวเข้ากับเซิร์ฟ เราจะ ยังไงเดี๋ยวเราไปฟาร์มฝั่งนู้นแล้วกันแล้วรอฝั่งเนี้ย มันงอกขึ้นเสร็จ มีอะไรวะ นายฟาร์มดิ มีอะไร เรายังอยู่ในเซิร์ฟนะครับ อาจจะ แบบ ยังไม่พิมพ์แล้วกันเนาะ แต่เราจะฟาร์มเรื่อยๆ อยู่ตังช่วงเนี้ย อยากเล่นต่อไปฟรี ด้วยนะเดี๋ยว EP 3ผมจะมีถึง5 EP แล้วกันเดี๋ยวไอคลิปพวกเนี้ย เดี๋ยวน่าจะมีหลาย ครั้ง ที่นี่ เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ ผมขอพอเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกัน ถ้าใครอยากให้ ผม ทำคลิปอะไรอีกก็ ฝากคอมเมนต์มาด้วยนะครับ ผมขอแค่นี้แหละ บ๊ายบาย